สวัสดีครับมาพบกันใน episode 5 ตอนสุดท้ายนะครับ มีดาวอีกหนึ่งดวงที่จะย้ายวันจันทร์ที่ 13 นี้นะครับ ก็คือดาวเกตนะครับผมดาวเกตเนี่ยจะย้ายในช่วงของ 14.46 นะครับ ย้ายเข้าสู่ในเรือนของราศีกุมนะครับผมดาวเกตที่ย้ายมาเนี่ยเป็นดาวเกตที่มีตำแหน่งด้วยนะครับผมเป็นเกตมหาอุดเขาบอกว่าเกตมหาอุดเนี่ยดื้อรั้นนะครับ แล้วก็เชื่อมั่นในตัวเองสูงนะครับ เพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยผ่อนหนักให้เป็นเบา พยายามอย่าอีโก้เยอะแยะมากมายประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นในช่วงของดาวเกตที่จะย้ายเข้าสู่ในเรือนของราศีกุมนะครับ เรามาดูกันครับว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นบ้าง ก็ไล่ไปตั้งแต่ลัคนาราศีแรกเลยนะครับ ลัคนาราศีกุมนะครับ เกตเข้าราศีกุม เพราะฉะนั้นเกตเนี่ย โดยความหมายของเขาเนี่ยคือปุ๊บปั๊บทันทีทันใดใช่ไหมครับปุ๊บปั๊บทันทีทันใด อยากทำอะไรก็ทำทำสองสามอย่างพร้อมกัน หรืออาจจะหมายถึงเรื่องของ ไอเดียได้ไหมหมายถึงเรื่องของความใหม่ได้ไหมหมายถึงของที่แบบว่ากระทันหัน ปัจจุบันทันด่วนได้ไหมได้นะครับเพราะฉะนั้นดาวเกตที่ย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนของลัคนาราศีกุมเนี่ยก็จะทำให้คนลัคนาราศีกุมเองเนี่ยมีความกระตือรือร้นมากขึ้น เนาะมีความกระตือรือร้นมากขึ้น มีไอเดีย อยากจะทำนู่นอยากจะทำนี่อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็จากที่เกตเนี่ยแต่เดิมเนี่ยเขาอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับเขาอยู่ในเรือนของกระดุมพระเนาะเขาไปกระตุ้น 57 คือความบาดหมาง ไปกระตุ้น 37 คือเรื่องของความบาดหมางความบาดเจ็บใช่ไหมครับ ตอนนี้มันย้ายออกมาละมันตัวแคตตาไลท์ก็จะน้อยลงนะครับ แต่ถามว่าคนทุกๆลัคนาราศียังมีคู่ศัตรูตรงนี้อยู่ไหม ยังมี 37 ยังมี 57 อยู่นะครับ เพียงแต่เกตเนี่ยที่ไปทำให้มันปุ๊บปั๊บทันทีทันใดหรือรวดเร็วเนี่ยมันน้อยลงนะครับ ก็ไม่กระทันหันมากขึ้นเท่านั้นเอง แต่นี้คนลัคนาราศีกุมเองเนี่ยพอเกตย้ายเข้ามาตัวเขาเองน่ะน่าจะไวกว่าเดิมไวกว่าปกติ เพราะว่าเกตเนี่ยมากุมลัคนาเขานะครับ เกตคือปุ๊บปั๊บทันทีทันใด ถ้ามองว่าเกตคือดาวบุญก็ได้ เนาะเกตคือดาวบุญนะครับ ดาวบุญก็มีเกณฑ์ที่จะไปทำบุญใจดีมีความเมตตานะและอย่างที่บอกคือว่าเกตเนี่ยก็คือเกตมหาอุดก็คือมีความดื้อรั้นมีความอีโก้ประมาณนี้นะครับ ก็ยังไงเชื่อมั่นตัวเองได้เนาะแต่แบบว่าบางทีก็แบบว่าเบาๆนิดหนึ่งก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเกตที่ย้ายเข้ามาถือว่าไม่ได้เสียหายอะไรนะครับ ไม่ได้เสียหายอะไร ถือว่ามีเกณฑ์ที่จะไปทำบุญ มีเกณฑ์ที่จะมีไอเดียสร้างสรรค์ทำนู่นทำนี่นะ ประมาณนี้ แล้วก็เกตอาจจะไปกระตุ้นนี่เรือนนี้แทนสหัชชะก็คือคนรอบข้างใช่ไหมครับ คนรอบข้างก็อาจจะหมายถึง ไปเที่ยวกับเพื่อน มีเรื่องของความแบบรวดเร็วทันใจเพราะมันไปกระตุ้น8กับ6ด้วยใช่ไหมครับ8กับ6ก็เป็นก๊กโจรอยู่ละ เนาะเกตก็ไปเจอกับมนุษย์ยูบุญกับบาปไปเจอกันเพราะฉะนั้นก็อาจจะไปทอนกันประมาณนี้นะครับได้อยู่นะไพ่ที่ใช้เราจะใช้ Dungeon and Dragon นะครับก็เลข9 9ใบนี้คือ9เหรียญนะความสำเร็จกำลังจะมานะนางก็คือเหมือนกับว่ากำลังจะแบบว่าหันหัวเรือไป เนี่ยกลับจากที่แบบ ไปค้าขายอะไรประมาณนี้ได้ไหมได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยความสำเร็จกำลังจะมานางรู้สึกแบบโอ้ happy มากกับชีวิตนะครับช่วงนี้นะไปต่อที่ลัคนาราศีต่อไปคือลัคนาราศีมีนกันนะครับลัคนาราศีมีนเองเนี่ยเราบอกว่าดาวเนี่ยที่เขาอยู่เนี่ยเขาอยู่ในเรือนของอะไรเอ่ยอยู่ในเรือนของวินาศนะครับดาวเกตย้ายเข้าวินาศละจากดาวเกตเดิมใช่ไหมครับที่อยู่ในลัคนาของตัวเองนะครับไปกระตุ้นความบาดหมางไปกระตุ้นความรวดเร็วทันใจทีนี้ย้ายมาอยู่ในเรือนของวินาศละอันนี้อาจจะต้องระวังไว้นิดหนึ่งเนาะแล้วก็ไปกระตุ้นเรือนอะไรไปกระตุ้นเรือน7 8เนาะไปกระตุ้น7กับ8ที่เป็นอริเป็นผู้หญิงได้ไหม7อยู่นี่นะครับมีนวางอยู่นี่นะแล้วก็ไปกระตุ้นเรื่องของการใช้จ่ายเงินได้ไหมเพราะว่ามันเป็นวินาศแล้วกระตุ้นกลับไปที่กระดุมพระนะครับเพราะฉะนั้นคนลัคนาราศีมีนมีเกณฑ์ที่จะใช้จ่ายเงินอย่างรวดเร็วมีเกณฑ์ที่จะต้องเดินทางไกลประมาณนี้นะครับเดินทางแบบปุ๊บปั๊บทันทีทันใดได้ด้วยนะครับประมาณนี้นะไพ่ที่ได้นั้นเขาบอกว่าเป็น อัศวิน ตัวนี้เป็นอัศวินดาบนะตัวอัศวินดาบเขาบอกว่าหนักแน่นมั่นใจทำอะไรก็ทำไปเลยประมาณนี้นะครับบางทีเขาบอกว่ามันไปอยู่ในเรือนวินาศแต่พอจับไพ่ขึ้นมาอันนี้มันเป็นอัศวินดาบนะครับเป็นอัศวินดาบเขาถือค้อนด้วยความมั่นใจทำอะไรแบบว่าโอ้โหมีรูปพระอาทิตย์อยู่ตรงนี้นะครับเพราะนั้นมั่นใจเชื่อมั่นในตัวเองแม้ว่าดาวเกตจะย้ายอยู่ในเรือนวินาศอาจจะมีเกณฑ์ที่อย่างที่บอกไงครับว่าอาจจะเดินทางไกลอะไรประมาณนี้ได้อยู่นะครับอ่ะไปต่อที่ลัคนาราศีเมษกันลัคนาราศีเมษเองเนี่ยดาวเกตย้ายเข้าสู่ในเรือนของลาภะลาภผลคนลัคนาราศีเมษจะต้องมีลาภผลเนาะจะต้องมีลาภ ปุ๊บปั๊บลาภด่วนเข้ามาเนาะเพราะนั้นช่วงนี้อาจจะแบบว่าลงทุนได้ไหมลงทุนเสี่ยงโชคได้เพราะว่าเกตอยู่ตรงนี้ใช่ไหมพอเกตอยู่ตรงนี้ปุ๊บเนี่ยมันไปเจอใครครับมันก็ไปเจอกับอะไรเอ่ยไปเจอกับไอ้นี้ด้วยไปเจอกับราหูด้วยที่อยู่กับตัวเราเองนะครับก็คือการเสี่ยงโชคนั่นเองเพราะฉะนั้นคนลัคนาราศี เมษนะครับคนลัคนาราศีเมษก็อาจจะมีเรื่องของอะไรที่แบบปุ๊บปั๊บทันทีทันใดแล้วเกตเองเนี่ยเห็นไหมครับไปเจอกับ6ด้วยดาวศุกร์ด้วยเนาะเพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องของการเงินอาจจะมีลาภในด้านการเงินมีลาภในด้านของความรักเนาะการเสี่ยงโชคนั่นเอง ได้เลยเอ่ยได้ราชาฮะตัวนี้ก็เป็น ราชาถ้วยนะครับราชาถ้วยก็เป็นคนที่แบบโอ้ต้องปรับตัวเนาะไพ่ชุดนี้จะเป็นไพ่ที่แบบว่าตัวนี้จะเป็นเรื่องของ wisdom นะครับถ้วยเขาจะใช้แทนด้วย wisdom ก็คือปัญญาเพราะฉะนั้นเขาจะฉลาดในการที่จะปรับตัวทำนู่นทำนี่ต่างๆนานานะครับผมแล้วก็ราชาถ้วยเองเนี่ยนะครับก็อย่างที่บอกเนาะเขาก็เป็นคนที่แบบว่าโอบอ้อมอารีมีความห่วงใยประมาณนี้นะครับก็ดาวเกตถือว่าย้ายจากวินาศเข้าสู่ในเรือนของลาภะมีลาภมีเรื่องของความรักมีเรื่องอะไรดีๆเข้ามาแน่เลยประมาณนี้นะครับไปต่อที่ลัคนาราศีต่อไปคือลัคนาราศีพฤษภนะครับลัคนาราศีพฤษภเราจะเห็นว่าดาวเกตย้ายเข้าสู่ในเรื่องของกัมมะ การทำอะไรแบบปุ๊บปั๊บทันทีทันใดการใช้ไอเดียสร้างสรรค์ความมั่นใจในเรื่องของการทำงานความดื้อรั้นในเรื่องของการทำงานด้วยประมาณนี้นะครับแต่มันโยกก็ไปหาเรือนวินาศเพราะนั้นอย่ามั่นใจจนเกินไปเนาะบางทีเราก็ต้องคิดเผื่อทางหนีด้วยนะครับแล้ว Hierophant ก็มานะครับก็คือการใช้ปัญญาเนาะก็เหมาะกับการที่ดาวเกตอยู่ในเรือนของกัมมะนั่นแหละนะครับก็เป็น Hierophant ที่แบบว่าใช้ปัญญาในการที่จะจัดการสิ่งต่างๆประมาณนี้นะครับลัคนาราศีต่อไปคือลัคนาราศี เมถุนนะครับลัคนาราศีเมถุนเองเนี่ยดาวเกตย้ายเข้าสุภะอันนี้ก็เรื่องของความคิดดาวเกตที่ย้ายอยู่ในเรือนของสุภะเนี่ยเรียกว่าพินทุบาทพินทุบาทแปลว่าคิดมากคิดเยอะนะครับเพราะฉะนั้นคนลัคนาราศีเมถุนช่วงนี้คิดมากคิดเยอะคิดมากเรื่องอะไรคิดมากเรื่องของการเดิน ความรักคิดมากเรื่องของการเงินคิดมากเรื่องของการงานคิดมากสารพัดต่างๆนานาเลยนะครับไพ่ที่ได้ออกมาเป็น The Moon ครับนี่ครับการจินตนาการบางทีการจินตนาการหรือเรื่องของความเพ้อเจ้อมันก็อยู่กับเส้นบางๆเส้นหนึ่งเนาะเพราะนั้นใช้มันให้ถูกนะครับจินตนาการให้เป็นอย่าเพ้อเจ้อนะไปต่อที่ลัคนาราศีกรกฎครับลัคนาราศีกรกฎเองเนี่ยครับเขาบอกว่าดาวเกตย้ายเข้าสู่ในเรื่องของมรณะละปุ๊บปั๊บทันทีทันใดอาจจะมีโรคอาจจะมีแบบว่าอะไรที่แบบเป็นได้หายแบบรวดเร็วอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็คือมาปุ๊บหายปั๊บมาไวเค็มเร็วอะไรประมาณนี้นะก็ต้องระวังไว้นิดหนึ่งแล้วก็มาอาจจะแบบว่าไปกระตุ้นเรื่องของกัมมะเรื่องของการใช้จ่ายเงินด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของการใช้จ่ายเงินเรื่องของความรักนะแล้วก็เรื่องของโรคเกี่ยวกับปลายประสาทเหน็บชาประมาณนี้นะครับก็ต้องพกชาไว้เยอะๆนะครับThe Chariot ครับเขาบอกว่าไม่เป็นไรครับให้เดินต่อไปนะครับผมคนเคยมีดาวเกตอยู่ในเรือนของสุภะความคิดใช่ไหมครับคิดที่จะทำอะไรตอนนี้เกตมาตกอยู่ในเรือนมรณะเลยไม่อยากทำไงพอไม่อยากทำปุ๊บไพ่ออกมาเป็น Chariot ก็คือให้ทำต่อไปเนาะอย่าหยุดยั้งแค่ตรงนั้นนะครับไปต่อที่ลัคนาราศีต่อไปคือลัคนาราศีสิงห์นะครับผมลัคนาราศีสิงห์เองเนี่ยครับดาวเกตอยู่ในเรื่องของปัตตนิคู่ครองและหุ้นส่วนอาจจะมีหุ้นส่วนใหม่อาจจะมีเรื่องของ ใครคนใหม่บุญเสมอกันอะไรที่เขาบอกอะไรประมาณนี้เนาะเกตย้ายเข้าสู่ในเรือนของปัตตานีโอ้โหรอมาตั้งนานกว่าจะมาอะไรประมาณนี้นะครับได้อยู่นะอ่ะเสร็จแล้วเรามาดูครับว่าถ้าสมมติไพ่เขาบอกว่าเป็นควีนถ้วยเนาะราชินีถ้วยราชินีถ้วยเองก็เป็นคนที่เขาเรียกว่านะ อาจจะแบบดูเจ้ากี้เจ้าการดูเจ้าระเบียบนิดนึงเนาะนางก็คือเรื่องของการปรับตัวนั่นแหละประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยบอกว่าคนลัคนาราศี สิงห์ใช่ไหมลัคนาราศีสิงห์เนาะ มีเกตเข้าสู่ในเรือนปัตตานีอาจจะมีคู่ครองมีหุ้นส่วนใหม่มีใครเข้ามาดูใจเนาะหรือมีเรื่องกิจการใหม่ๆอะไรเข้ามาอะไรประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้ราชินีถ้วยในการที่จะปรับเปลี่ยนหรือว่าจูนให้มันเข้ากันนะครับไปต่อที่ลัคนาราศีต่อไปคือลัคนาราศีกันนะครับลัคนาราศีกันเองเนี่ยเราบอกว่าดาวเกตเนี่ยย้ายเข้าสู่ในเรื่องของอริอุปสรรคศัตรูเนาะอาจจะมีเรื่องที่แบบไม่คาดฝันไม่คาดคิดว่ามันจะเกิดขึ้นเนาะน้ำเพียงหยดเดียวก็อาจจะทำให้เกิดได้ประมาณนี้เพราะนั้นต้องระวังเผื่อตรงนี้เอาไว้ด้วยนะครับดาวเกตเนาะแล้วเกตย้ายโยกเข้าไปหาเรือนมรณะด้วยก็โรคเกี่ยวกับช่องท้องโรคเกี่ยวกับเรื่องของอวัยวะเพศอวัยวะสืบพันธุ์โรคเกี่ยวกับพวกข้อต่อรูทวารอะไรประมาณนี้ได้อยู่นะโรคประหลาดเนาะราหูโรคมฤตยูก็ราหูมฤตยูก็โรคประหลาดนะครับเขาบอกว่าเป็น5ถ้วย5ถ้วยเนี่ยเขาบอกว่าบางทีเนี่ยสิ่งดีๆเนี่ยมันยังหลงเหลืออยู่นะแม้ว่าคุณจะโศกเศร้าสูญเสียอะไรไปก็ตามมันก็ยังเหลือบางสิ่งบางอย่างอย่าไปจมปักอยู่กับมันก็คือยกมันออกไปจากใจนะครับแล้วก็เดินหน้าต่อไปลัคนาราศีต่อไปคือลัคนาราศีตุลครับลัคนาราศีตุลเองเนี่ยดาวเกตอยู่ในเรื่องของปุตตะมีเรื่องของบริวารมีเรื่องของการที่จะต้องไปช่วยเหลือบริวารหรือมีเรื่องของการทำบุญได้ไหมได้มีเรื่องของการเงินมีเรื่องของความรักเข้ามาได้หมดเลยนะครับเกตอยู่ในเรือนของปุตตะก็เป็นเรื่องของบริวารนั่นเองนะครับอาจจะมีเรื่องของการทำบุญมีเรื่องของการเดินทางมีเรื่องของความคิดจะทำนู่นทำนี่เกิดขึ้นมาหรือไปช่วยบริวารของคุณนะครับเขาบอกว่าอันนี้จะเป็น1คาถานะครับ1คาถาก็คือการที่แบบว่าคุณเองเนี่ยจะต้องแบบว่า ทำปรับตัวใช้ inner ของคุณในการที่จะจัดการสิ่งต่างๆในชีวิตของคุณนะครับอันนี้เขาเรียกว่า1คาถาการกำเนิดเกิดใหม่การเกิดไอเดียการทำนู่นทำนี่ต่างๆนานาใช้ใจในการที่จะจัดการสิ่งต่างๆนะครับผมอ่ะไปต่อที่ลัคนาราศีต่อไปคือลัคนาราศีพิจิกครับลัคนาราศีพิจิกเองเนี่ยเขาบอกว่าดาวเกตเนี่ยอยู่ในเรื่องของพันธุเรื่องที่บ้านหรือว่าเราเองเนี่ยมีความคิดอยากจะทำนู่นอยากจะทำนี่อยู่ดีๆฉันก็อยากจะเดินทางไปทำบุญ ได้ไหมหรือว่ามีเรื่องของคนที่บ้านที่จะมาวุ่นวายแล้วก็ระวังมันจะโยกเข้าไปหาเรือนอริ เพราะฉะนั้นบางเรื่องก็ไม่ควรไปยุ่งก็อย่าไปยุ่งนะครับประมาณนี้เนาะคนลัคนาราศีพิจิกได้มาเป็น5คาถานะครับอันนี้คือ5คาถา5คาถาเขาก็บอกการต่อสู้ดิ้นรนเนาะเขาต้องแข่งแย่งชิงดีต้องแข่งขันกันแม่มดทั้งหลายประมาณนี้นะครับเพราะนั้นก็มันอยู่ในเรื่องของพันธุไงอยากได้ก็ต้องได้ใช่ไหม ประมาณนั้นนะครับลัคนาราศีต่อไปคือลัคนาราศีธนูนะครับลัคนาราศีธนูเองเนี่ยเขาบอกว่าดาวเกตอยู่ในเรื่องของสัจจะมีกัลยาณมิตรเข้ามามีเรื่องของการที่จะเดินทางไปกับคนรอบข้างมีเรื่องของบริวารเนาะเพราะมันโยกไปหาเรือนของบริวารด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะเป็นเรื่องของคนรอบข้างที่จะเข้ามาอาจจะมาสะกิดต่อมนู่นต่อมนี่ของคุณได้ไหมมาสะกิดเรื่องของการเงินมาสะกิดเรื่องของความรักก็ได้หรืออาจจะมาชวนคุณไปลงทุนนู่นนี่นั่นก็ได้อยู่นะครับลัคนาราศีธนูนะเขาบอกว่าได้เป็น4ดาบ4ดาบเนี่ยเขาบอกฟื้นจากความตายหรือการ meditation นะครับก็คือการแบบว่าเหมือนกับนั่งสมาธิเนาะบางทีคนรอบข้างวุ่นวายกับตัวคุณมากมายมีเกศสะชะใช่ปะเราก็แบบว่าอยากจะอยู่ปีกวิเวกของเราเราก็แบบว่านั่งสมาธิบ้างอะไรประมาณนี้นะครับอย่าไปตอบสนองต่อสิ่งเร้าเยอะแยะมากจนเกินไปนะครับลัคนาราศีต่อไปลัคนาราศีสุดท้ายนั่นคือลัคนาราศีมังกรนะครับผมลัคนาราศีมังกรเองนั้นเราบอกว่าเกตอยู่ในเรื่องของกระดุมพระนั่นคือเรื่องของการเงินเรื่องของความคิดเรื่องของการที่แบบว่าถ้าสมมติว่ามีปัญหาในเรื่องของการเงินอาจจะมีเรื่องของคนเข้ามาช่วยเหลือเรามีเงินเข้ามาไหมมีเข้ามาแต่ว่าไม่ได้เยอะแยะมากมายมีเข้ามาแบบมาเรื่อยๆอะไรประมาณนี้นะครับแล้วมันก็โยกเข้าไปหาพันธุเงินอาจจะมาจากเรื่องของที่บ้านได้ไหมการใช้จ่ายเงินเกี่ยวกับเรื่องของคนที่บ้านได้ไหมได้มันสามารถตีความได้ทั้งสองอย่างเพราะว่าเกตมันปุ๊บปั๊บทันทีทันใดในเรือนของกระดุมพระนั่นเองนะครับเขาบอกว่าคุณต้องเป็นราชาดาบเนาะเมื่อคุณมีอำนาจคุณก็ตัดสินชะตากรรมทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยอำนาจของดาบของคุณนั่นเองนี่คือการย้ายของดาวเกตดวงสุดท้ายในช่วงของ episode ที่ 5 ครับสวัสดีครับ